สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ฟ้าหลังฝนนะครับ นี่นะครับหลังจากตัดหญ้าแล้วนะครับเราจะทำการ เอาหญ้าออกนะครับให้เปิดหน้าดินแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการพรวนดินต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีแปลง มีหนึ่งแปลงแล้วนะครับที่เรา ปลูกผักบุ้งเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับแปลงนี้นะครับ เราก็เอาหญ้าคานะครับที่มีนะครับมาคลุมดินคลุมหน้าดินได้นะครับ นี่ครับ ตา แปลงแปลงหลังนี่เนาะปลูกถั่วฝักยาวเนาะ ไม่มีสองสองแปลงแรกนี่นะ สามแปลงแรกสามแปลงแรกก็ได้ ปลูกไปกำแปลงเนาะ นี่นะครับผู้ควบคุมงานของเรานะครับตานะครับ ตอนนี้เอาคนงานมาช่วยสามคนนะครับ มีพี่ลูนะครับป้าแสงลุงณนะครับ นี่นะครับจะอุกขนาด จะขอยากัน นี่นะครับทายาตั้งแต่ที่สูงท่วมหัวเลยนะครับ นี่นะครับที่กำลังตัด พื้นที่นี่แหละครับที่เขาจะเอาทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ เป็นการทำงานที่ท้าทายมากนะครับ นี่นะครับดูไว้นะครับ โอเคครับขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ